มาหยังละบาด มันสิตกเตียงนั่น น่ะ ความดื้อมัน ไป ไป ไปนอน ไปนอน มันสิตกเตียง ไปละบาดนี้ เอาน้องลงมา มันสิคั่วของ เอาลงมา
ดูดเอามา เอามาลง
มันสิไปคั่วของเลยเนาะ โอ้ย จั่งใดจั่งดื้อเถอะเว้ย
ไปอีกแล้ว
มาสวัสดีค่ะก่อน
ไปแล้ว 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 นั่น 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 นั่น
สวัสดีค่ะ
จั่งใดจั่งดื้อแท้ ไปอีกแล้ว
จูนจูนน้องสิตกเตียง
ตกนี่
หมุนไปเรื่อยไป
โอ๊ะ มาเอื้อย ถีบ
ถีบหน้าเขาอีก น่ะ
ลุกขึ้น น่ะ อีหล่าลุกขึ้น สิไปไสบัดนี้
ตึม
หยังจั่งดื้อแฮงแท้เว้ย กินหยังละบาด กินหยังละบาด
โอ้ย
หาแต่แนวสิคั่ว
โอ้ย
<laughs> เอาให้นั่งซื่อๆ ตัวนั่งเลยเนาะตัวเนาะ ไปอย่างเดียว เอา
ทำร้ายคนอื่น
ถืกตาแม่น่ะ
น่ะ ได้หยังกินบาด มันบ่แม่นแนวกิน นอนง่ายบ่เนาะบาดเนาะ
ตาเหลืองมอง
มันได้เลี้ยว
ได้อิหยังวันเสาร์ยุ่งเสาร์ใหญ่อยู่บาด ของขาก็เป็นบาดนี้ <laughs> เก้านี้แล้วเว้ย
สรุปแล้ว
ตาหนองแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปอีกแล้ว
เตะ
ขันสมมัน นั่น ขึ้นมาอีกแล้ว ลุกขึ้นมาอีกแล้ว
น้องเป็นสาว
กวนเขา
หัวคือจั่งหัวหอมนี่